โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
ท่านเคยได้ยินประเพณีจีนโบราณไหม เขาเกลียดลูกผู้หญิง ถ้าหากเกิดมาแล้วเป็นลูกผู้หญิง จะเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตาย เหตุแบบนี้เป็นเรื่องจริง และเกิดในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อเกือบร้อยปีมาแล้ว พอมาถึงยุคสมัยนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความคิดของคนจีนยุคใหม่ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แต่ก็ยังมีคนรุ่นเก่าหลงเหลืออยู่ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ตกค้างอยู่น้อยมากในยุคนี้ แล้วหมวยก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนควันหลงของยุคโบราณมาโดยไม่รู้ตัว เลยกลายเป็นว่าครอบครัวของหมวยเป็นหนึ่งในล้านครอบครัวที่ไม่ได้โบราณอย่างเรา หมวยเป็นลูกคนสุดท้องจากจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน เป็นหญิงสี่คนชายสามคน พ่อแม่เป็นสายเลือดจีนโดยตรง พ่อยังถือใบต่างด้าวทั้งที่อยู่เมืองไทยมาแล้วสี่สิบปี มีสิทธิ์ที่จะโอนสัญชาติไทยได้ แต่พ่อก็ไม่ยอมโอน ตอนหมวยยังเป็นเด็กอยู่ พ่อแม่ก็เลี้ยงหมวยและสั่งสอนอยู่เสมอว่า ผู้ชายเป็นผู้นำ และต้องสนใจเอาใจใส่พวกผู้ชายก่อน ให้การปฏิบัติและให้พวกผู้ชายทานข้าวก่อน พวกผู้หญิงให้ทานข้าวทีหลัง พอเติบโตมา หมวยอยากเรียนหนังสือให้สูงๆ เข้ามหาวิทยาลัย แต่พ่อแม่ไม่ส่งเสีย ทั้งๆที่มีฐานะดี พ่อแม่พูดว่า เป็นผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือให้สูงๆ เดี๋ยวพอโตไป ก็ต้องไปอาศัยสามีหาเลี้ยงไม่จำเป็น แต่พวกผู้ชายกลับส่งให้เรียนสูง เท่าที่พวกผู้ชายจะเรียนได้ หมวยเลยได้เรียนจบแค่ชั้นมัธยมตามโรงเรียนรัฐบาลเท่านั้น แต่พวกผู้ชายได้เรียนถึงขั้นมหาวิทยาลัย ไม่ออกมาช่วยงานพ่อแม่ซึ่งมีกิจการหลายอย่าง ทั้งกิจการแท็กซี่ บริษัทรถทัวร์วิ่งสายกรุงเทพเชียงใหม่ และบ้านเช่าอีก แต่ให้พวกผู้หญิงออกจากการเรียนมาช่วยดูแลกิจการไปก่อน หมวยกับพี่ๆจึงโดนเกณฑ์ให้ออกมาช่วยทำงานกัน ทั้งๆที่อยากเรียนสูงๆบ้าง แต่ต่อมาก็คิดได้ว่าไม่เป็นไร กิจการของพ่อแม่ยังไงก็ต้องเป็นของพวกเรา ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน โดยที่หมวยคุมกิจการทัวร์สาขาเชียงใหม่ ส่วนพี่สาวคุมกิจการทัวร์สาขากรุงเทพ พี่สาวอีกสองคนจะคอยช่วยงานในบ้าน เช่นแท็กซี่ให้เช่าและบ้านเช่า หมวยเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ยังเด็กมากมาคุมกิจการเลยไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของผู้ใหญ่ กิจการทัวร์นี้เพิ่งเปิดไม่มีใครรู้จัก หรือพูดง่ายๆก็คือ เราไม่มีลูกค้าเลย จำต้องอาศัยคนนำพาหรือเอเย่นที่ส่งมาให้ เมื่อเป็นเช่นนี้ เรื่องเครดิต เรื่องเงินเชื่อก็เกิดขึ้น หมวยไม่ยอมให้เขาเชื่อ เขาก็จะไม่ส่งลูกค้ามาให้ และบริษัททัวร์ก็มีมาก แย่งชิงกันมาก หมวยจึงจำยอม ทางพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ความคิดเห็นอะไรเลย หมวยเลยให้พวกเอเย่นเชื่อได้อาทิตย์เว้นอาทิตย์ ตอนแรกพวกเขาก็จ่ายตามปกติ แต่พอระยะหลังๆ พวกเขาเริ่มผิดปกติ หายหน้าไม่ยอมอยู่ให้ทวงหนี้ เป็นหลายๆอาทิตย์ สุดท้ายแล้วพวกเอเย่นก็จะต้องยอมจ่าย เพราะหมวยคอยตามทวงอยู่ตลอดเวลา แต่พวกเอเย่นจะเขียนเช็คโดยกำหนดวันจ่ายออกไปร่วมเดือน ตอนนั้นหมวยยังเด็กอยู่ เข้าใจว่ายังไงก็มีเงินอยู่ในเช็คให้อุ่นใจแล้ว เพราะธนาคารยังไงก็รับรองให้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบที่คิด เช็คใบนั้นสปริง ไปตามหาเจ้าของเช็คก็หนีลอยนวลไปนานแล้ว สุดท้ายเงินก็สูญเปล่า ไปแจ้งความก็ได้แค่นั้น เอเย่นหนีไปแล้ว สามเจ้าสี่เจ้า เงินร่วมเป็นหมื่นที่สูญหายไป การที่หมวยมาช่วยงานพ่อแม่นั้น ไม่ได้มีเงินเดือน ทำงานให้ฟรีแลกกับค่าข้าวสามมื้อ กับเสื้อผ้าเล็กน้อย โดยที่พ่อแม่บอกว่าเบิกจ่ายค่าตั๋วไปแล้ว ให้ลงบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งหมวยก็เป็นคนประหยัดอยู่แล้ว กินใช้แต่น้อย เสื้อผ้านานๆก็จะซื้อที ส่วนค่าข้าวก็ทานวันละสามสิบบาทเต็มๆ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเงินเท่าไหร่ สรุปแล้ว เงินที่หมวยทำหายไป รวมกับที่ลืมลงบัญชีค่าข้าวของตัวเอง ก็สูญเงินไปกว่า สองหมื่น บาท จำนวนเงินที่ขาดไปมากกว่าหนี้อีก แล้วพ่อแม่ก็กลับต่อว่าหาว่าหมวยโกงเงินของท่านไป หาว่าเอาไปเลี้ยงผู้ชายที่มาติดพัน แต่สาบานได้เลยว่า หมวยไม่ได้มีนิสัยเลวถึงขนาดนั้น หมวยบอกกับพ่อแม่ว่า เอเย่นหนีหนี้จ่ายเช็คเด้งมาให้ มีหลักฐานอยู่ที่โรงพัก อยู่กับตำรวจ พ่อแม่ของหมวยไม่ยอมเชื่อ ไม่ยอมไปดูด้วยตนเอง ทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ดูด้วยตนเองที่โรงพัก เขาก็บอกว่าไม่มีเวลา แล้วก็ไม่ยอมเชื่อหมวย ตกลงพ่อแม่เกลียดหมวยด้วยเหตุนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาให้หมวยออกจากงาน แล้วให้หมวยออกจากบ้านไปหางานทำเอง แล้วยังบอกว่าเงินที่สูญหายไปไม่เรียกชดใช้ก็บุญแล้ว ทุกท่านคงจะสงสัยว่าหมวยไม่ใช่ลูกจริงๆของเขาหรือเปล่า แต่ขอบอกว่าหมวยเป็นลูกจริงๆของเขา หมวยถูกขับไล่ออกจากบ้านเป็นคนแรก ทั้งๆที่เป็นลูกคนสุดท้อง และเป็นลูกแท้ๆ หมวยได้ออกมาหางานทำนอกบ้าน พ่อกับแม่บอกว่าอย่ากลับมานะ ออกไปแล้วก็ออกไปเลย ไม่ต้องกลับเข้ามาบ้านอีก หมวยน้อยใจมากว่าทำเงินสูญหายสองหมื่นนี่มากมายจนถึงขั้นต้องตัดพ่อตัดแม่กันเลยเชียวหรือ หมวยทำงานเงินเดือนน้อย จะต้องใช้จ่ายค่าหอพัก ค่าอาหารทุกมื้อ รวมถึงค่ารถเมล์ แค่นี้เงินเดือนก็หมดแล้ว เรื่องเสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึง ถึงจะบากหน้ากลับบ้านเพื่อจะขอเงินพ่อแม่มาใช้บ้าง แต่ท่านกลับไม่ถามถึงความสุขความทุกข์ว่าจะพอมีพอกินไหม นานเข้าก็ผอมลงกว่าแต่ก่อน ถึงสิบโล ถูกหาว่าไปลดน้ำหนักมา ทั้งๆที่ตอนนั้นหมวยไม่พอที่จะกิน อยู่อย่างอดอยาก พ่อแม่ก็บ่นหาว่าหมวยกลับมาก็ไม่ยอมเอาเงินมาชดใช้ให้เขา ทั้งๆที่พ่อแม่ก็มีฐานะดีกว่า รวยกว่า แล้วใครจะเอาเงินมาให้ลูกอีก ทั้งๆที่ลูกก็จะไม่พอใช้อยู่แล้ว แต่นั้นมาหมวยก็เลยไม่อยากพบหน้าพ่อแม่ และอีกไม่นานนัก หมวยก็ได้ข่าวจากพี่สาวที่คุมกิจการที่กรุงเทพ เรื่องแต่งงาน และพ่อแม่ก็ให้เขาแยกครอบครัวออกไป โดยให้พี่สาวออกจากงานในกิจการที่ทำอยู่ เพราะเป็นกิจการของพ่อแม่ ให้ออกไปตัวเปล่ากับสามี โดยที่ทั่วไปแล้วตามประเพณี ลูกสาวจะออกเรือนก็ต้องให้เงินติดตัวไปตั้งทุนสร้างตัว แต่นี่พ่อแม่กลับไม่ยอมให้อะไร ให้ลูกสาวไปตัวเปล่ากับสามี พี่สาวเสียใจมากเพราะไม่รู้จะทำมาหากินอะไร เมื่อไม่มีเงินพอที่จะทำอะไรได้ แล้วพ่อแม่ยังประกาศว่าลูกสาวออกเรือนไปแล้วก็เป็นคนอื่น เป็นคนอื่นของครอบครัว รวมถึงตัวของหมวยด้วย หมวยทำงานและตกงานอยู่เป็นเวลาหลายปี จนในที่สุดก็กลับไปขอร้องพ่อกับแม่ ขออาศัยทำงานของท่านอย่าไปจ้างคนอื่นเลย ให้จ้างหมวยทำงานเถอะ ท่านกลับบอกว่า หมวยหมดหนทางแล้วหรือไงถึงกลับมาอีก เมื่อพ่อแม่ไม่ยอมให้ทำงาน หมวยก็กัดฟันทำงานที่สำนักงานของพ่อแม่โดยไม่มีตำแหน่ง ไม่มีเงินเดือน ในที่สุดความหิว ความอด ความอยากทำให้หมวยต้องลักเงินพ่อแม่ พอมาหลังๆ หมวยตัดสินใจทำอาหารกล่องขายให้กับบริษัทรถทัวร์ของพ่อแม่ ซึ่งจะขายตั๋วพร้อมกับบริการอาหารกล่องบนรถ ขณะนั้นพ่อกับแม่ซื้อกล่องข้าวจากผู้อื่น ซึ่งหมวยก็อาสาเป็นคนทำขายเอง แต่พ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยเต็มใจที่จะซื้อกับข้าวของหมวย เพราะใจอยากให้ออกไป ไม่ต้องการให้หมวยมาเกี่ยวข้องกับธุรกิจกิจการอีก เลยอยากใช้วิธีขับไล่ออกไป ต่อหน้าลูกจ้างในบริษัท พนักงานเห็นเหตุการณ์อย่างนั้น ก็คิดว่าหมวยเป็นคนเลว ที่พ่อแม่ไม่เอาแล้ว แต่หมวยก็อดทนเหมือนสุนัขที่มาขออาศัยพึ่งใบบุญอยู่ในบริษัทของพ่อแม่ พวกลูกจ้างบางคนก็ถึงกับแสดงกิริยาเหยียดหยาม หมวยคิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าการทำผิดพลาดในครั้งนั้น อย่าว่าแต่เด็กถูกหลอก แม้แต่ผู้ใหญ่บางคนก็ยังโดนหลอกเหมือนเช่นเรา แต่เขากลับไม่ยอมให้อภัยเลย อย่างกับว่าเงินนั้นสำคัญยิ่งกว่าตัวเราเสียอีก หมวยเสียใจจนเกือบประสาท คิดจะฆ่าตัวตาย แต่กลับมาคิดได้ว่า ไหนจะเกิดเป็นคนมาทั้งที จะให้มันตายง่ายๆ ก็เหมือนจะอ่อนแอเกินไป คิดแล้วก็อยากที่จะสู้ต่อไป ส่วนพี่สาวอีกสองคนนั้นที่อยู่ช่วยดูแลกิจการที่บ้าน ก็ต้องประสบปัญหาจนแทบที่จะทนไม่ได้ เพราะว่าถูกด่าถูกว่าให้ออกไปจากบ้านให้ช่วยตัวเอง เพราะลูกชายเรียนจบออกมา จะมาทำงานดูแลกิจการได้แล้ว พ่อแม่จึงอยากให้พี่สาวทั้งสองออกจากบ้านไป พี่สาวทั้งสองคนของหมวยไม่กล้าออกจากบ้าน เพราะว่าไม่มีหนทางที่จะไป ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร และก็ไม่มีแฟนด้วย จิตใจก็เลยว้าวุ่นไปหมด จนในที่สุดก็เป็นโรคประสาท คนหนึ่งพัฒนาตนเองกลับไปเป็นเด็ก อีกคนหนึ่งก็พัฒนาตนเองให้แก่เกินวัย กิจการของพ่อแม่ทุกวันนี้ พวกลูกผู้ชายก็เข้ามาทำงานแทนไป ทั้งพ่อแม่ก็คุมอยู่ด้วย ส่วนลูกสาวทั้งสี่คนก็เป็นอันว่าจะต้องออกจากกิจการที่เคยทำอยู่ พวกผู้ชายกับเมียเขาจะมาทำแทนที่ทั้งหมด หมวยออกจากบ้าน แต่ยังไม่มีครอบครัว ไปทำงานอยู่นอกบ้านหลายปี จนมีแฟน แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนกัน การตกยากอดอยาก มันสอนให้หมวยรู้จักใช้เงินอย่างประหยัดมากขึ้น ทำให้เริ่มที่จะมีเงินสะสม เมื่อหมวยทำขนมกล่อง ข้าวกล่องขายให้กับบริษัทของพ่อแม่ พยายามบอกกับสามีว่าให้เก็บเงินอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่ก็อย่างว่าเวลารักกันแรกๆ อะไรๆ ก็ยอมเชื่อไปหมด ทำให้การเก็บเงินได้มากขึ้น แต่ทางสามีก็ยังต้องช่วยเหลือทางบ้านของแม่เขา ซึ่งก็ต้องเบาบางลงบ้าง เพราะว่าหมวยกับสามีมาสร้างครอบครัวใหม่ หมวยได้เก็บเงินเล็กผสมน้อย จนได้เป็นก้อนหนึ่ง แต่ก็ไม่มากพอที่จะดาวน์บ้าน ขาดไป สามหมื่น บาท ก็เลยบอกสามีให้ไปขอยืมจากใคร ให้มาผสมพอที่จะดาวน์บ้านได้ สักหลังหนึ่ง ดีกว่าต้องมาเสียค่าเช่าอยู่ทุกวันนี้ เอาเงินที่เสียค่าเช่ามาเป็นเงินผ่อนบ้านจะดีกว่า นานไปก็จะเป็นบ้านของเราเอง คิดแล้วก็จึงตัดสินใจยอมเป็นหนี้ ทั้งที่เกลียดสุดชีวิตก็คือการเป็นหนี้ การเป็นหนี้บ้านหลังนี้จะต้องกลายเป็นหนี้สองต่อก็คือ หนึ่ง หนี้จากเงินที่ยืมมาดาวน์บ้าน กับหนี้จากธนาคารที่กู้เงินมาจ่ายค่าบ้านทั้งหมด โฉนดบ้านและโฉนดที่ดินก็ให้ธนาคารยึดเอาไว้ และหมวยก็จะต้องหาเงินมาจ่ายหนี้ทั้งสองต่อ ซึ่งเป็นภาระที่หนักพอสมควร หมวยบอกกับสามีว่าขอให้งดการช่วยเหลือเงินกับพ่อแม่ของเขาสักระยะก่อน จนกว่าหนี้สินจะเบาบางลง ซึ่งสามีของเขาก็เห็นด้วย หมวยก็เลยบอกกับแม่ของสามีด้วยเหตุผลนี้ ถึงท่านจะยินยอมแต่ก็ไม่ค่อยเต็มใจนัก ทั้งที่ท่านก็ยังมีลูกสาว และยังมีอาชีพปล่อยเงินกู้ ให้พวกแม่ค้าตามตลาด เรียกได้ว่าพอมีอาชีพที่ช่วยเหลือตนเองได้อย่างสบายๆ ไม่เดือดร้อน อยู่มาไม่นาน แม่ของสามีก็เห็นว่าบ้านที่หมวยและสามีซื้อมานั้น ใหญ่โตเกินกว่าบ้านของท่าน ทำให้ท่านแสดงความไม่พอใจมาก และเริ่มพูดกับลูกชายว่า รักกับหมวยทำไม ทำไมถึงรัก ทำไมถึงต้องเชื่อหมวยด้วย นี่แหละที่ทำให้สามีเริ่มไม่พอใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับหมวย ประกอบกับสามีของหมวยเป็นคนที่ชอบแต่งตัว ชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง การที่มาซื้อบ้านหลังนี้ หนี้สินมากเสียจนต้องประหยัดรายจ่ายทุกอย่าง การจะสร้างตัวระยะแรกจะต้องลำบากอย่างนี้ หมวยบอกกับสามีแล้ว แต่เขากลับโกรธว่าเขาตัดสินใจผิดที่มาร่วมชีวิตกับหมวย ไม่เช่นนั้นชีวิตเขาคงจะสุขสบายไปแล้ว ไม่ต้องมาใช้หนี้สินเรื่องบ้าน เขาอยากใช้จ่ายอะไรต่างๆ เหมือนเดิมไม่ต้องมากระเบียดกระเสียรอยู่อย่างนี้ แม่สามีก็ยังมาพูดอีกว่าการอยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องทน ต่อจากนั้นสามีก็บอกเลิกกับหมวย พร้อมทั้งไม่ยอมให้เงินค่าผ่อนบ้าน ทำให้หมวยจะต้องไปถอนชื่อเขาออก และโอนมาเป็นชื่อของหมวย ต่อแต่นี้หมวยจะต้องรับผิดชอบภาระหนี้สินค่าผ่อนบ้าน แต่เพียงผู้เดียวโดยลำพัง หมวยบอกกับพ่อแม่ว่า ขอทนอาศัย ขอทนอาศัยขายขนมขายข้าวกล่องอยู่จนถึงสิ้นปี และหมวยจะดิ้นรนออกไป ทำงานกับคนอื่น โดยที่รายได้จะพอหรือไม่พอกับค่าผ่อนบ้าน ก็จะช่วยตนเอง โดยที่ไม่คิดที่จะขายบ้าน เพราะเห็นแก่ตัวว่าจะลำบาก โดยไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร เมื่อสังขารทำงานไม่ไหว แต่ถ้าหากเรามีหลักทรัพย์อยู่ ก็พอที่จะอุ่นใจว่าคงจะช่วยเหลือเราให้รอดได้
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ